สวัสดีค่ะพี่อองนะคะจากช่อง Mama b อ a ์ Studio คลิปนี้พี่ออมจะมา react ซีรีส์ Falcon and the Winter Soldier นะคะเป็นตอนที่6แล้วตอนสุดท้ายแล้วค่ะตอนสุดท้ายชื่อว่า One World One People นะความยาว52นาทีนะคะสั้นนะตอนที่แล้วใน61นะคะคราวนี้น้อยกว่าเดิมก็หวังว่าจะอัดมาระหว่างแซมวิลสันนะคะกับจอห์นวอลเกเป็น Final s ลโชว์ดาวประทะกัน ก็มันมีปมทิ้งไว้ใช่ไหมเราคงจะได้เห็นชุดใหม่นะคะของแซมนะจากวาคันด้านะคะอันนี้น่าสนใจมากส่วนวาคินเนี่ยที่ได้ปีกเฟลคอนไปไม่แน่ใจว่าจะได้เดบิวต์หรือเปล่านะคะเพราะว่าไม่รู้วเวลาจะพอหรือเปล่า52นาทีเองมีปมของคารลี่ด้วยนะตัวร้ายนะคะแล้วไหนจะปมของชารอนอกีกสรุปเธอใช่ Power Broker หรือเปล่านะคะแล้วจะมีเกสตาคนไหนโผล่ pro, มาไหมนะคะเยเลนารอเยเลนาอยู่ส่วนสตีฟ uh, นี่พี่ออมไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่นะคะที่จะได้เห็นไม่รู้สิไม่อยากหวังเยอะนะคะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันโอ้โอ้เป็นซึกสันจังนะแต่คือเตรียมพร้อมบุกนะคะ no fly zone, no. zone นะคะ <is> แต่เดี๋ยวจะต้องมีฟอลคอนบินมาใช่ไหมอ้โ yeah. so re หนี่ก็แบ็ควิดอไหนดูชุดซิไหนดูชุดต้องเป็นแบบ grand opening นะ เห็นชุดดอแบบโอ้โหขาวฟ้าหรอชุดดูหนาเหมือนกันนะคะว้าวคนลุกเลยแแอมกับตันอเมริกาชาลอนต้องมีแผนแน่เลยอะ ไม่ถึงว่าไม่โผล่มาเพื่อช่วยเฉยๆหรอใช่ไหมอาจจะมีแผนอะไรกับคารี่นะคะเดินบัคกี้ไว้เถอะ บักกี้ประมาณฉันอ่านน้ำร้อนมาก่อนนะคะผ่านมาแล้วเรียนรู้เรียบร้อยแล้วเอาอะไรไปใส่เขาปะ GPS โอ้ oh God. Oh God, ม d ยโอ้ยโอ้ยโอ้อนไโ่้ดอ้มาเล่น <You S 1> ๆนะโะชยลอนไม่ทำตามโปรโอ้ออ้ย้อยโอยโอ้อ้ยโ้ยโโอยโอยโอ้ยโอ้ ซับไตเติลเขียนได้ว่ากับตันอเมริกาการกรันต์นะคะโอ้ไม่ก็เริ่มรำเส้นอีกไปเรื่อยๆนะถามคนอ,อื่นปะ <laughs> ้านิดนึงนะเหมือน hesitate เหมือนชะง,งักกันนิดนึง people. One people. <laughs> สะชนเคกันใหญ่เลยนะคะกิฟต์พิมซัมวันดูแลสกิลคือรู้ว่าฮีโร่พยายามต้องหาช่วยคนอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอ้ไม่ก็มีอะไรติดอยู่ก็ เก์แก้แค้นแล้วครับือจะตอนนี้วอล์กเกอร์เพียวเรสแต่จริงๆอะต้องมีคนหยุดคารีได้แล้วละ่ะโอ้เป็นรอยแบบนี้ด้วยนะเชื่อมเชื่อมะไม่ถึงโลนะโอ้ไม่ก มอนวอเกอร์วอล w เกอร์ก็มีสีรัมไม่ใช่เหรอ Come on No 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 no

บล็อกเกอร์นี่ไม่ไม่สนเรื่องประชาชนนะคะสนแบบ my revenge Oh God. ใครจะไปช่วยมนะันเนี่ยแซมโอ้บักกี้วอเกอร์ขมนวอเกอร์วอเกอร์ do the right thing come on คุณคุณลู่嘛 thank you Black Falcon. <laughs> yes, that's Captain America. You were what people brought into that bullshit. I'm trying something different. Maybe you should do the same. About what's that, Lon? About talk, some. whatever name. คืออยากรู้ชาติเรานางจะเอาอยัางไงนะคะแต่น,นี้ชอบอันนี้ซีรีส์เขาก็ปราณีกับจอห์นวอลเกอร์ดีนะคะไปถึงให้เห็นคาแรคเตอร์เขาด้วยนะนอกจากได้เห็นทั้งของแซมของบัคกี้นะคะ took you in, gave you an opportunity, and you betrayed me because you wanted to control a world that hurt you. I wanted to change it. We're not interested in power or an empire. Come back and work for me again. All of you, we can make a difference together. Super soldiers, how much power does a power broker really have? He is power broker, man. More than you. So you're the power broker. So you're the power broker. Four times. I don't do blackmail. You killed ten this time, then what, a hundred? Where does it end? Curly really, don't! <laughs> there is richer fruit than strict justice. Thank you, Lincoln. Really great man. Not when you great Going too far, man. It's gone. ก็ยังไม่ชินสูตรเดยนะ้นอ่ะวอลเกอร์สูตรเป็นแบบนี้ใช่ไหมส่วนอันนี้ก็เป็นแบบตรงตรงลำตัวคล้ายๆกับตันแอนาเม t a n d I'm a black man carrying the stars and stripes. What don't I understand? I know there are millions of people out there who are going to hate me for it. Even the, the stares, the judgment. And there's nothing I can do to change it. Yet I'm still here. Oh, Bradley. No super serum, no blonde hair or blue eyes. The only power I have. That I believe we can do better. And we don't meet them halfway. You control the banks. You can move borders. You can knock down a forest with the email. You can feed a million people with the phone call. I mean, this girl died trying to stop you. And no one has stopped for one second to ask why. You've got to do better, Senator. You people have just as much power as an insane god or a misguided teenager. The question you have to ask yourself is, how are you going to use it? <laughs> Sorry, I was uh, I was texting, so all I heard was. Um, black <laughs> อันเรียกว่ลาวคนวลบกอ้วว้ยโวยโว้โ้ยโว o ยว้ยโว้ยโว้ยว้ยโวยว Is that Timo, why are you smiling, oh, but love about, butler Simon? <laughs> new uniform now this full on US agent <laughs> well, things are about to get weird so when they do we're not going to need a Captain from America we're going to need ดีแล้วไม่ต้องไปใช้ไตเติ้ลใครนะคะแต่ปรับปรุงตัวนิดนึงจะดีมากนะคะหัวร้อนเป็นนิดโอบากกี้ไปหาตาแน่เลยตาญี่ปุ่นอะ мahangaа okay. баа ส่งคืนเลกาซีให้ด้วยนะคะโอ้มาก้จะได้เหมือนกันนะคะอิโมช o ั่นเหมือนกันไม่คิดว่าจะร้องไห้ <c oughs> <c oughs> ไม่โชว์ออฟเลยนะบัตกตี้ ัปตันอเมริกา and the Winter Soldier นะคะเปลี่ยดเปลี่ยดไบเติลเราดูเราดูอ n นเครดิตก็มีความแบบอิโมชั่นอเพราะว่าเข้าถึงไงเป็นคนชนกลุ่มน้อยเหมือนกันก็เลยพอเข้าใจนะคะแต่มันมีบางบทที่รู้สึกว่าเยอะไปนิดนึงเหมือนกันในตอนที่แซมเนี่ย คุยกับเซเนเตอร์พวกสวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหนักมืออยู่พอสมควรมันไม่ค่อยได้คมคลายไงแต่ว่ามันก็ยังอิมแพคความรู้สึกพี่ออมอยู่เหมือนกันนะแต่โดยรวมชอบชาต่อสู้ก็ดีนะคะแต่ชุดพี่รู้สึกว่าบางโมเมนต์มันรู้สึกหลวมๆอยู่เหมือนกันนะยังไม่ชินม้งค่ะชุดกับตอนอเมริกาคนใหม่สีสงสีสันนะต้องต้อง,ต,องต้องขอดูแบบภาพนิ่งมาเลงรายละเอียดด้วยนะคะว่าเป็นยังไงแลวอันนี้ตลกมากเลยสรุปชาลอนเนี่ย ก็กลายเป็น power broker ใช่ไหมหลายๆคนก็เล็งเอาไว้แหละแต่เหมือนหลายๆคนก็เกรงไว้เหมือนกันไม่กล้าฟันถงเพราะกลัวโดนแกงกลัวแห้วเหมือนพวก m e m ิ i t o หรือ quicksilver ในในวานด้านะคะแต่อันนี้นางก็เป็นอ power broker ด้วยแล้วเหมือนแซมก็จะช่วยจัดการเรื่องอภัยทานอภัยโทษหรืออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมก็กลับมาได้แล้วนะคะเอออันนี้ไม่มีนี่แหละเยเลนานะคะ ต้องดูในเอ็นเครดิตมันจะแบบปูไปทางไหนนะคะซึ่งจริงๆตอนนี้ก็มีปูมาแล้วนะมีปูทาง USA Gen ใช่ไหมลนะ่ะต้องมาดูต้องมาดูจะบอกว่าตอนที่พี่อมเห็นแบรดลีย์ที่เขาแบบขึ้นโปสเตอร์อะไรมาพาไปที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยซึ้งใจนะร้องไห้เลยอะ่ะอันนั้นนะอ่ะอู้มายังชาลอน แต่นางตอนนี้ก็มีคอนเน็กชันใต้ดินเยอะเลยนะเนี่ยอือที่เแบดดี้แมน่ายที่จอร์เจียดูซิมีอีกไหมไม่มีแล้วนะคะโอ้ว้าว only one โนเยเลนานะ hmm. คืออันนี้พี่อมว่านะใครที่เป็นชนกลุ่มน้อยหรือเคยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกกดขี่อะไรมานะคะคนที่ดูอาจจะมีความอินนะ,ะก็พี่อมเลยเสียน้ําตาไปด้วยนะคะทําบ้านคิดยังไงถูกใจกันหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายไฟนอนแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะมีซีซันต่อไปหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าขยายอะไรมาเนี่ย ในระดับหนึ่งก็เยอะนะคะอีกแต,แต่ในอีกระดับหนึ่งก็รู้สึกว่ายังไม่พอนะคะยังไม่อิ่มอยากได้ของมาเวลอีกแต่คิดยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างค่ะคลิปนี้พี่อ้อมไปก่อนนะคะบาย